ครับผม
ไว้ก็ฟันใส่พะแยงแม่นบ่
ชาแนลลุงก็มาแถลงการณ์นะฮะวันนี้
โอ้สากกะเบือยันเรือรบก็ยังได้เฮ็ดคือเก่าเนาะเจ้าเนาะ เจ้าก็ใส่ตำแหน่งเพิ่นนี่เป็นประโยชน์นี่ติ
บ่ได้ครับ
ประกาศใส่ไม้น่ะ
ผมยิ่ง
ประกาศมื้อนี้ประกาศว่าซั่นว่า
ผมยิ่งญาติของหลวงอยู่ครับ
มื้อนี้ขอแห้งเด้อไทบ้านเฮาไปกลมันซอยข่อยแน่กับแม่ผู้ใหญ่
โอ้ยบ่ได้
ประกาศตัวเนาะ ไปซอยเด้อบ่ได้จ้างเด้อว่าซั่นตัว เบิ่งดูเขาเจ้าสิไปบ่ บ่ได้250ถึง300เขาก็บ่ขยับคือกันเขา ป้ามาเพิ่นห่มป้าลืมลุง
พี่ดอนก็มาเยี่ยมลุงพลนะฮะ
โอ้ย โหดแล้วเอาทุกช็อตดีท่านเนาะ
ต่างอยู่แต่เฮือนผู้ใด
มายืนอยู่หม่องเก่าหม่องเดียวกันใช่ไหม
ลุงพลน่ะไปยืนอยู่เอาสวัสดี
แต่งตัวให้มันสุภาพได้ออกสื่อนะก็ได้
เพิ่นว่า
โอ้ยยังไม่ได้อาบน้ำล้างหน้าเลยค่ะ
ไม่เป็น
โอ้ยใส่ในบ็อกเซอร์
แล้ว
อันนี้ก็มา
โอ้ยน่ะออกมาก็ได้ อายเขาเด้อ
ออกแวบแวบแวมแวม
นั่นก็ ฟ้าวแต่เอากล้องไปจ่อ เบิ่งเนี้ยเพิ่นบ่ใส่บ็อกเซอร์ก็ยังจ่อเพิ่นอยู่
คือหูเนาะ
นั่น
พี่น้องครับพี่น้องครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ
บ็อกเซอร์เล็กยังก็บ่ได้ใส่เลย
โอ้ยเปิดเผยความจริงแล้วเนี่ย
ปงเล็งตกปงเล็งตกไปอย่างเงี้ย เอามองใดล่ะบ่ทันหมออีกบ่ หมุนอยู่ต้นมักสีดาเมื่อกี้เพิ่นเบิดแล้วบ่มักสีดาสุก ทำท่าไปหมุนอยู่ใต้ต้นมักสีดามือเลื่อยก็จังลิงนี่ บ่แม่นมันสุกเมื่อกี้เทิงๆโอ้ยเหียแล้ว ข่อยว่าตัวข่อยแนมมึงแต่เช้าพุ่น พูด กึดมักสีดาเข้าไปเป๊ปซี่ก็ห้อยอยู่ต้นมันน่ะโอ้ยบ่ได้มีติดคอจักหน่อย มักนาวน่ะกินให้ข่อยแน่น่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ข่อยเห็นยาอาชีบ่เอาท่อ PVC มาค้ำกล้วยให้ข่อยมื้อนั้นน่ะ ทำท่าเสียหญ้าจัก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 ได้จักบาทบุนี่
คุณลุงสวัสดีครับ
ครับนี่ครับ ถามสกิด8 นาทีแล้วบ่8 นาทีแล้วบ่ทิมปล็อก
ยังบ่ฮอดครับ
จบคนกันนะ
ไม่ถึง
ปาดคือเอาหลายมุมแท้บัดนี้ สัมภาษณ์สุดนี่แหละ รอบ่รอเขาก็ ให้ขอสัมภาษณ์คือเก่า คือจิบ่ไล่ว่าไปแต่งตัวใหม่มาไปคือจิบ่ว่าแล้วเนาะ ไม่ไผแต่งตัวรอถ้าบ้านนอกแล้วเนาะถูกใส่พุ่นน่ะผ้าขาวม้าคาดเอวพุ่นให้เรา
สวัสดีครับก็ขึ้นไลน์นะฮะ FC ครับผม
ได้ลองดูนะครับ นะฮะดู
หลายคนหลายเป็นเนาะ
หลายกล้องนะครับ
หลายคนหลายเป็นเนาะ บ่มีหม่องอยู่พุ่นน่ะ
ครับ เพิ่นจองแต่เมื่อวานน่ะ เสร็จไทบ้านนอก เรียบร้อยแล้ว ไทบ้านนอกเราจ้องแต่เช้าเลย เวียนไปเวียนมาคือกะปอมเนี่ย
ด้านนี้นะ FC
ข่อยหันหลังให้แล้วก็เด็ดปั๊บเลย แล้วก็เนี่ย
รวยที่สุด
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กับบรรยากาศ
ลืมแว่นตา
ที่บ้านของคุณลุงพล
อายุเท่าใดแล้วครับ
เครื่องมือทำมาหากินไปแล้ว
60 แล้วบ่ เดี๋ยวก็ฮอด 60 บ่เชื่อ ถ้าเบิ่งครับ บ่เชื่อผม
64 แล้วนะคะ
เดี๋ยวก็ฮอด 70 อาจารย์
ถูกต้อง อย่าอีก
บ่เชื่อถ้าเบิ่งครับ
ถูกต้อง ถ้าซื้อเลขก็ถูกอยู่
ครับ
จ้า อีก
เพราะเราพูดความจริง
อีก 6 ปีก็ 70 ถูกต้อง
แมงทับพลู
ครับผม
เท่าไหร่แล้วครับ
อายุแล้วครับผม
ครับ
33 ครับ
คิดว่าถามหยังสั่นเมื่อกี้
ใจลอย
33 ครับผม
เดี๋ยวก็ฮอด 40
ครับผม
ถ้าบ่ตายก่อนเด้อ เพราะคนเรารู้แต่เวลาเกิด
แต่แม่นบ่ เราไม่สามารถรู้เวลาตายของเราได้
แม่นครับ มีแต่คนมาทัก ตายแล้ว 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 <laughs> มีว่าผู้ใดลุกขึ้นมา ข้อยตายแล้ว ข้อยตายแล้ว บ่มีนะ <laughs> นั่นคือสัจธรรม บ่มีผู้ใดถามข่อยจักคนน่ะ ค้ำแอวก็สิว่าข่อยนักเลงอีกบ่แน่หั่นน่ะ
วันนี้ 10 โมงเราก็จะทำการแถลงข่าว
วางตัวไม่ถูก
ขอเพลงรอยยิ้มของนักสู้
เข้ามาก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
ร้องจังใดล่ะบัดนี้ อยู่ๆก็ร้อง ขอร้องเพลง กำลังหาเรื่องสนุกสนานฟังเว้าอยู่เนี่ย
FC ขอมา
โอ้ย จะแม่นขอเนาะเพลงนี่เนาะ ข่อยก็แหกปากร้องกับไทบ้านนอกตั้งแต่ข่อยถูพื้นอยู่พุ้น เสียงเขาก็จนหล่อเบิดอยู่ตอนนี้ เอาปะปงลงเลย ปะปงลง
ปะปงลงอ่ะ ปะปงลงเหรอ
เออ ข่อยเปิดปะปงลงมาเนี่ย ชุเจ้าเนี่ยแตกบุ้นก็ว่า ปิดเคียงนะบ่ทัน ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ บ่ทันซ้ำ <laughs> เออ บาดนี้ ป๊าด เพิ่นน่ะ ชื่อเสียงดังไปฮอด
ฟ้าสว่างเลยว่ะ
ต่างประเทศเพิ่นว่านะ
ยายลอง
นะ ผู้ใดอยากชื่อเสียงดังคือป้าจำลองไปตีเอาของ
นู่น
เคยเห็นบ่ของอยู่พระธาตุพนมนะ ผู้ใดเคยไปเห็นแน่ อย่าเบิ่งแต่ยอดพระธาตุเห็นบ่ของใหญ่นะ ของอาเซียนนั่นล่ะโอ้ยคนแนมเบิ่ง คอยง่วงโอ้ยเสือกเส้นใหญ่บ่เนาะมันสิปีนลงมาเนาะของ โอ้ย เกิดจากท้องอีผุอีเบมาของยังไม่ใหญ่ก็ดอเลย อีหยังก็อยากเป็นที่หนึ่งเนาะ สร้างอีหยังก็อยากเป็นที่หนึ่ง
สวัสดีนะครับขอบคุณนะครับคุณพี่ดารินก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับคุณหนิงก็เป็นกำลังใจให้นะครับผม
สวัสดีครับทั้งทุกคนนะฮะ
นี่หยังเพิ่นอ่านคอมเมนต์บ่เดี๋ยวนี้ เพิ่นสั่งสินค้าที่พี่สกินบ่ เพิ่นไปบอกแอดมินทางในเพิ่น วันนี้10ออเดอร์ว่าซั่นว่าซอยลุงซอยป้าว่าซั่น บ่มีบ่ ปักหมุดบ่เว้าขายบ่ได้เนาะ มีบ่ของตั้งอยู่ซื่อๆแล้วมีคนย่างไปขอซื้อ บ่มีนะ ขายกาแฟกับประกาศขายกาแฟขายกาแฟกับกาแฟครับกาแฟก็
ตอนนี้เลย แกงเขียว
ขายครีมที่พี่สกินกับที่พี่สกินหนึ่งตัว โทรมาเลยครับ 0927947526 บอกเบอร์เขาไปพร้อมตัว เสื้อปักมันไว้บางคนเห็นบ่เป็นอหย่างเนาะคือสีน้ำเงินน้ำเงิน มันลับมันแลบอยู่แบบนั้นบ่กล้าเอามือแตะ ย่านไล่สดเฮีย จักโมงล่ะครับซัมเมื่อวานหรือยัง
เมื่อวาน <laughs> เมื่อวานซ้ำได้มื้อนี้ก็ซ้ำนั้น
ซัมเมื่อวานนี่
เมื่อวานซ้ำได้มื้อนี้ก็ซ้ำนั้น
อุ้ยขอบคุณครับ
ทุกคนมาที่นี่นะสีเลยนะฮะเนาะ นะครับโอเคนะครับ
ซอยเด้อซอยลุงซอยป่าเด้อถ้าเป็น FC ตัวจริง